บุญที่ร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนแค่มาพบก็เสียเจ้าไป ต้องสละคำว่าตลอดไป อายยอม ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคือต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพอทางใหม่ หักเพิ่นสาเด้อนางมือนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอาย ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบ่คือต่อไปหลายกว่านั้นให้เจ้าพอทางใหม่หักเพิ่นสาเด้อนางมือนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่มัน บ่แม่นอาย
เป็นไงครับพี่สอนครับ
เสียงดีนะ เสียงอิ่ม แล้วร้องเพลงพี่มีความรู้สึกว่าน้องโอโต้เนี่ย ร้องสบายๆชิลๆแรกๆอ่ะมันเหมือนกับเสียงยังเบาอยู่หรือว่า sound มันแรงไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ พอกลางๆไปก็เสียงรู้สึกว่าจะออกมาเต็ม
อืม
นะครับผมแต่ เสียงอบอุ่นมากๆเลย แล้วก็สามารถอนาคตข้างหน้าเนี้ยไม่แน่นะ เป็นนักร้องดัง number one ก็ได้นะน้องออโต้เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับพี่ไทยครับ
บ
เห็นน้องออโต้แล้ว เหมือนเห็
มันเห็นอะไร
นความสดใสอ่ะ
อ๋อเหรอ
เห็นความ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มีพลัง
ความ มีพลังก็ขอให้อันเนี้ย มีทักษะทางด้านกีฬามีทักษะทางด้านการร้องมีทักษะทางด้านแสดงทำให้มันเต็มที่ลูก แล้วเดี๋ยวมันถึงเวลามันก็ จะพาเราไปสิ่งที่ดีๆ มาถึงเรื่องการร้องเพลงออโต้มีเสียงที่ดีนะมีเสียงสูงลูกคอก็ทำได้ดีเพียงแต่ว่า พี่ไทยรู้สึกอย่างเดียวอะ รู้สึกว่ามันขาดอารมณ์มันขาดที่จะส่งมาให้คนฟังได้รู้สึกว่าเพลงมันเศร้าอะเพลงมันหนัก มันยังรู้สึกหรือด้วยความหล่อของเราก็ไม่รู้มันเลยเฉิดมันเลยแบบ ดูสบาย
น่าจะเป็นอย่างหลังนะฮะ
พี่ไทยอยากให้ศึกษาเรื่องของอารมณ์เพลงว่าเราต้องอินกับมันเข้าใจในเนื้อ แล้วก็ส่งมาอย่างที่ ให้รู้สึกว่ามันเพลงมัน บอกไปเป็นยังไง ขาดอยู่นิดหน่อยหาครูที่ดีคอยสอนนะครับเดี๋ยวเราตัดสินครับขอบคุณครับ
ครับพี่อันครับ
ขยายความต่อคือเสียงนั้นก็ชอบเสียงน้องนะแต่ว่าการสื่อสารในเรื่องของอารมณ์เพลงของความรู้สึกมันอาจจะดูว่าร้องชิลไปหน้านิ่งไปไงพอหน้านิ่งกับหน้าเศร้า ความรู้สึกเศร้าลึกๆในใจอย่างเงี้ยมันเวลาที่เราร้องมามันต้องเหมือนเสียงพูดอะลูกคือบางทีหนูพูดตอนที่หนูให้สัมภาษณ์หนูสนุกมีมุกมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดูจริงไงแต่พอร้องมันก็อาจจะมีตรงนี้ว่ามันดูเหมือนแบบไม่จริงเท่าไหร่เงี้ยอาจจะต้องใส่ความรู้สึกเพิ่มเติมเข้ามามันก็จะทำให้ทุกอย่างแบบ perfect สมบูรณ์แต่ว่าด้วยภาพลักษณ์รูปแบบอะไรเงี้ยคือเขาได้หมดเลยนะเขาได้ทุกองค์ ทุกแบบทุกมุมนะนี่ดูนะมุมทุกองศาหันซ้ายหันขวาพูด ได้หมดแล้วก็เป็นคนที่สื่อสารดีในเรื่องของการพูดคุยด้วยนะคะน่ารักค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับคุณสลาครับ
สิ่งที่ ได้รับจากออโต้ในวันนี้ก็คือว่าเราเห็นการแบ่งการแสดงออกที่ลงตัว ตอนพูดคุยกับพี่แฟรงค์นี่สนุกเลยนะ พูดถึงความเป็นอยู่ของครอบครัวเราไม่รู้สึกว่าดราม่าเลย พูดด้วยความแข็งแรง นี่คือ ใช้คำว่าความคิดแข็งแรง แล้วพอตัดโหมดมาสู่การร้องเพลงก็ดูจริงเลย อาจจะจริงมากจริงน้อยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่ามันคนละส่วน คือตอนพูดเนี่ยหยอกล้อกัน แต่ตอนร้องนี่ก็สถิตอยู่กับเรื่องราวของเรื่องเนื้อเพลง ซึ่งทำได้ดีโดยภาพรวมนะลูกและก็เทคนิคการร้องโดยรวมก็น่าพอใจ จุดอ่อนน่าจะมีเพียงเท่าที่ครูมองเห็นนะลูก ลดคีย์ลงหรือเปล่า
ใช่ครับตอนแรกเป็น-1ครับแต่ว่าเหมือนร้องปีนครับก็เลยเอามา-2
นั่นเลยลูกคือวันนี้มันภาพรวมมันได้หมดลูกแต่พอลดคีย์มันทำให้ความรู้สึกมันไม่มาถึงคนฟัง พยายามอยากจะกรีดกว่านี้แต่มันกรีดไม่ได้เพราะคีย์มันลงต่ำมาแล้ว มันก็เลยตอนขึ้นต้นมันเลยแผ่วมันเลยบาง เรื่องที่สองควบกล้ำก็หล่นหายลูก ไอ้สิคิดว่าเป็นฟันลาย นิดเดียวอันนี้ก็ต้องแต้มเอาไว้เพราะว่าแนวโน้มว่าจะสูสี <laughs> และอันต่อมาก็จะมีลูก ฉลับบ้างนิดหน่อย นะมันก็เลยมีแผลเล็กน้อยอยู่แต่แผลน้อยมากภาพรวมเนี่ยถือว่าดีมาก หนักอีกแล้วครับพี่เจี๊ยบครับเต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ